สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่องเวลามีคุณค่านะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นเนื้อหาในส่วนของการอ่านเป็นคำค่ะ สำหรับหนังสือที่เราใช้เรียนกันนะคะ เป็นเล่มนี้เล่มเดิมเลยนะคะ นักเรียนสามารถไปหยิบมาดูระหว่างที่ชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ โดยวันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนกันจะอยู่ในหน้าที่ 14 และหน้าที่ 15 ค่ะ สำหรับเรื่องการอ่านเป็นคำนะคะ การอ่านเป็นคำก็คือการอ่านโดยที่เราไม่ต้องสะกดคำนะคะ ไม่ต้องสะกดเหมือนในคลิปที่แล้วที่เราเรียนกันไปนะคะ แต่เราจะอ่านเป็นคำหรือเป็นพยางค์ออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะ คำแรกนะคะ คำว่าฟุตบอล เราก็อ่านไปเลยว่าฟุตบอล ไข่ไก่นะคะ ก็อ่านไปเลยว่าไข่ไก่ ไม่ต้องสะกดขอไอไข่ไม่เอกไข่กอไอไก่ไม่เอกไก่แล้วนะคะ เราก็อ่านเป็นคำไปเลย ไข่ไก่ ต่อมาค่ะ ถนน มะม่วง ตัวอย่างต่อไปนะคะ ลำธาร ก้อนเมฆ กตัญญู ห้องสมุด ต่อมาเรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้า 15 ตามไปได้เลยนะคะ คำแรกค่ะ คนโท ดินสอสี สะพาน ช้อนส้อม ทองคำ แท็กซี่ รถไฟ กระรอก อีกครั้งนะคะ คนโท ดินสอสี สะพาน ช้อนส้อม ทองคำ แท็กซี่ รถไฟ กระรอก ต่อมาค่ะ คำชุดต่อมานะคะ กล่องข้าว กาน้ำ ไก่โต้ง ไข่เจียว คุณครู จดหมาย เจ็บไข้ เชิงเขา ซ่อมแซม ตักเตือน ท้องฟ้า ใบตอง พุ่มไม้ แว่นตา เสือดาว วงกลม อีกครั้งนะคะ กล่องข้าว กาน้ำ ไก่โต้ง ไข่เจียว คุณครู จดหมาย เจ็บไข้ เชิงเขา ซ่อมแซม ตักเตือน ท้องฟ้า ใบตอง พุ่มไม้ แว่นตา เสือดาว วงกลม ต่อมานะคะ เราจะมาฝึกอ่านเป็นประโยคกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ สิงโตนอนหลับ ก้อยชอบวาดรูป งูเลื้อยบนต้นไม้ ฉันชอบกินขนมปัง คุณพ่อกำลังปลูกต้นไม้ นิดทำความสะอาดกล้องถ่ายรูป อีกครั้งนะคะ สิงโตนอนหลับ ก้อยชอบวาดรูป งูเลื้อยบนต้นไม้ ฉันชอบกินขนมปัง คุณพ่อกำลังปลูกต้นไม้ นิดทำความสะอาดกล้องถ่ายรูป ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีชมพูนะคะ สำหรับวันนี้เราจะทำในหน้าที่ 6 และหน้าที่ 9 ค่ะ ค่ะ นักเรียนสามารถทำแล้วก็ตรวจไปพร้อมกันได้เลยนะคะ สำหรับในหน้า 6 นะคะ คำสั่งบอกว่าจงเรียงตัวอักษรที่กำหนดให้เป็นคำที่ตรงกับรูปภาพนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ต้นไม้ ข้อ 2 ค่ะ สับปะรด ต่อมาค่ะ ข้อ 3 ธงชาติ ข้อ 4 โคมไฟ ข้อ 5 ซองจดหมายค่ะ สำหรับนักเรียนที่เขียนไม่ทันที่คุณครูบอกนะคะ นักเรียนสามารถหยุดคลิปแล้วก็กดเขียน กดหยุดคลิปนะคะ แล้วก็เขียนตามไป แล้วก็ค่อยกดเล่นต่อนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้อยู่ในหน้า 9 นะคะ คำสั่งบอกว่าอ่านคำที่กำหนดให้ แล้วเขียนคำที่มีความหมายตรงกับภาพในช่องว่างนะคะ เรามาดูคำกันก่อนนะคะ มีคำว่าพู่กัน กระจาด ถุงเท้า นกยูง ลูกโป่ง และผีเสื้อ เรามาดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็คือลูกโป่งนะคะ อันนี้ครูยงตัดมาข้อข้างๆกันนะคะ เป็นข้อ 4 เป็นกระจาดค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ 2 ผีเสื้อ ข้อ 3 นกยูงนะคะ แล้วก็เป็นข้อ 5 พู่กัน แล้วก็ข้อ 6 ถุงเท้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีการบ้าน 2 หน้านะคะ ฝากให้นักเรียนทำการบ้าน แล้วก็อาจจะถ่ายรูปมาส่งครูก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่านคำในหนังสือเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จบแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย